พี่น้องจ้า มื้อนี้อมยิ้มพามาไต่เห็ดด้วยกันจ้า มื้อนี้ได้เต็มกะต่าเลยจ้ะ นี่จ้ะ มีเห็ดหลายๆ แล้วก็มีเห็ดมันปูนะจ้ะ นี่จ้ะ เอาไปผัดแซ่บๆ จ้ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้อมยิ้มจะพาพี่ๆ มาเก็บเห็ดนะคะ นี่เป็นวิธีการไต้เห็ดค่ะ ยามเมื่อคืนนะคะ ก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ จะของมาฝนตก นี่ค่ะ
ฝนมันตกเลย
หลังจากที่น้องไม่สบายมา 2-3 วัน วันนี้น้องก็ได้ อันเอียงก่อน น้องก็ได้ลุกเต้นได้เหมือนเดิมนะคะ ป่าค่อนข้างที่ <laughs> จะแปนนะคะ
มาพี่
ป่าก็ค่อนข้างที่จะแปนค่ะ
บู๊ดแม่วิวนี่เห็นวัดเลยอะ
พูนค่ะพี่น้องค่ะ พูนวัดอยู่พูน พูนเห็นบ่ หมอกกะลงค่ะ เดี๋ยวตอนเช้า เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเด้อค่ะ ไปค่ะ เดินต่อจ้ะ นี่ค่ะ โอ้ พูนน่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ก็ทีมงานค่ะ เอา เฮาอยู่หม่องนี้แล้วตัวนี้
หม่องใด
หม่องอยู่หม่องจุดชมวิวนี่เด้
หม่องเก่า
หมอกมื้อนั่นหมอกบ่มี มื้อนี้หมอกมี
หม่องจุดชมวิวหม่องกันที่ว่าแนวไป
อันใดก็แม่ เอา ใส่
เสียว เอา หินถล่มลงไปแล้ว
บ่ เฮ้ย มันบ่ติถล่ม เน่าบ่ โอ้ เห็ด
เจออีกแล้วค่ะ ไป มานี่ มานี่ ว้าย กิ้งกือ
มันไม่ทำอะไร โอ้ย เฮ็ดจั่งซั้นดอกมันสิแตก แตกซ้ำ
บ่หยังดอก